สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ พบกันอีกนะครับ ถ้าท่านชอบในการทำคลิปของ ผมก็อย่าลืมนะครับกด ติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เอาละครับเข้าเรื่องกันนะฮะวันนี้ผมมีพระ นะครับเป็นพระผง วิเศษนะฮะ เป็นพระที่ สร้างจาก ผงวิเศษนะฮะ เป็น พระผงนะครับแจกกรรมการนะฮะ เป็นพ่อท่านอุปชา ด้านหลังนี้จะเป็นพ่ออุปชาคงนะฮะ ด้านหน้านี้จะเป็นหลวงพ่อปลอดนะครับ เป็นรุ่นมวลสารนะฮะ สร้างเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยท่านพระอาจารย์อุทัยนะครับเป็นผู้ปลุกเสกนะครับ คือคุณวิเศษของพระ รุ่นนี้นะฮะแล้วก็เนื้อนี้เนี่ยนะฮะตามตำราเนี่ยตามที่เขาพูดกันมานะครับ พระนี้นะฮะเป็นเนื้อว่านนะฮะมีว่านหลายอย่างนะครับมีคุณวิเศษนะครับมากมายนะฮะเช่น เมตตา แคล้วคลาด คงทนมีลาภเป็นมงคลการอสรพิษแก้เพศคุณ คลอดลูกมิออกนะฮะการอุบาทจันไร นะครับถ้านอกนั้นก็ถ้าท่านปรารถนาอยากได้อะไรก็อธิษฐาน นะครับจิต นะครับ เป็นพระที่ ผงวิเศษนะฮะ สร้างจำนวนประมาณ เจ็ดพันหกร้อย กว่ากว่ากว่าองค์นะครับ เจ็ดพันหกร้อย องค์นะฮะแจกให้กับกรรมการ ที่วัดหัวป่านะฮะตำบล บ้านขาวอำเภอระโนดจังหวัดสงขลานะครับ ตอนนี้ ใครมีก็หวงกันมากนะฮะหายากนะครับตอนนี้หายากกันแล้ว นะครับนี่ให้ดูนะฮะให้ดูให้ดู เป็นเนื้อผงวิเศษนะครับองค์นี้นี่มีเนื้อ มีว่านเนี่ยมีเส้นว่านเนี่ย นะครับแล้วก็ มี จีวรนะครับของหลวงพ่อปลอดหลวงพ่อคงนะครับ เป็นพระที่สวยมากนะครับมีพุทธคุณสูงมากนะครับ คือ ตามตำราเนี่ย เมื่อท่านอธิษฐานแล้วหรือว่าท่านได้ ขอพรจาก พระแล้วเนี่ยนะฮะถ้าท่านทำได้สำเร็จนะครับก็ให้เอาข้าวนะฮะหนึ่งที่กล้วยสามหนึ่งหวี ถวายพระนะฮะอย่าขาดทุกครั้งที่ทำนะครับคือคือท่านขออะไรไปแล้วก็สมมติว่าท่านทำได้ดังใจที่ท่านได้ขอกับ หลวงพ่อแล้วหรือพระที่ท่านห้อย รุ่นนี้แล้วเนี่ย นะครับก็อย่าลืมถวายข้าวหนึ่งที่แล้วก็กล้วยหนึ่งหวีนะครับ แล้วก็ออกชื่อเจ้าของพระ นะครับว่าลูกได้ทำแล้วนะฮะ นี่คือ นะครับพระรุ่นนี้นะฮะ เขาเรียกว่า รุ่นมวลสารนะฮะตามชื่อรุ่นนี้เขาเรียกรุ่นมวลสารออกวัดหัวป่านะครับอำเภอระโนดจังหวัดสงขลานะครับ สร้าง เจ็ดพันหกร้อย องค์นะครับ เจ็ดพันหกร้อย องค์ นะฮะนี่ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับท่านใดชอบก็ อย่าลืมที่ผมบอกนะฮะกดไลค์กดแชร์กดให้เป็นกำลังใจผมก็จะได้นำ เอาพระที่มีพุทธคุณมีคุณวิเศษต่างๆหรือรุ่นต่างๆที่เพื่อนๆไม่เคยเจอหรือว่าไม่เคยพบเคยเห็นก็จะได้เห็นพระหลายๆแบบหลายรุ่น นะครับ นะฮะ แต่สิ่งสำคัญนะครับอย่าลืมรักษาดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับตอนนี้โควิดระบาดหนัก นะครับ รัฐบาลนี้ไม่มีปัญญาที่จะแก้ปัญหาเรื่องโควิดให้หายจากประเทศไทยไปได้ และระบบการรักษาก็แย่มากนะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมเอาไว้ชมคลิปต่อไป นะครับขอบพระคุณครับ